ครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำในส่วนของวงเดือนวิลล่านะครับ วงเดือนวิลล่านั้นตั้งอยู่ในอ่าววงเดือนนะครับ ห้องพักนะครับของวงเดือนวิลล่านั้นสวยงามนะครับแล้วก็ตกแต่งสไตล์ศิลปะ ที่สวยงามจริงๆนะครับในส่วนของเตียงนอนนั้นสามารถนอนได้2ท่านนะครับแล้วก็ผ้าปูที่นอนนั้นมาตรฐานจริงๆนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ การประดับประดาของห้องนะครับก็นะฮะอย่างที่ผมได้กราบเรียนว่าเป็นศิลปะจริงๆนะครับห้องนี้นั้นเป็นห้องแอร์นะครับ ก็สามารถนอนได้2ท่านนะครับตามที่ได้กราบเรียนนะครับแล้วก็นะฮะในส่วนของตัวเครื่องอำนวยความสะดวกก็เป็น นะครับมินิบาร์นะครับและในส่วนของตัวทีวีนะครับ ด้วยเวลาสั้นๆนะฮะเข้าไปในส่วนของตัวห้องน้ำนะครับก็ใหญ่โตนะฮะทีเดียวนะครับแล้วก็แห้งสะอาดนะครับปูด้วยสุขภัณฑ์คอตโต้กระเบื้องอย่างดีนะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็เป็นในส่วนของตัวการอาบน้ำ นะครับแล้วก็มีผ้าม่านนะครับสำหรับรูด นะฮะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็เป็นสุขภัณฑ์นะครับ เอาละครับ กลับมาด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับสำหรับวงเดือนวิลล่านะครับ นอนนะฮะ แล้วก็มองทะเลครับ ซีวิวนะฮะ สวัสดีนะ ครับสวัสดีครับ ใช่ครับพี่ครับผม